สวัสดีจ้าชุมชนตำบลบ้านแหลมป้าล้วนกล่องอินนะจ๊ะป้าล้วนกล่องอินก็จะมีหน้าที่สาน เครื่องผักตบชวาจ้ามีทั้งกระเป๋าตะกร้ามีหมวกเนี่ยจะใส่ก็ได้จะทำเป็นโคมไฟก็ได้จ้า นะ ได้ทุกอย่างจ้าแล้วก็มีไก่ มันก็จะร้องเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ นะ
ไม่ใส่อะไรครับยาย
ฮะ
อันนี้ว่าใส่อะไรนะ
ไว้ใส่ผลไม้ได้ใส่ไข่ได้นะเป็นของขวัญของฝากได้ทุกสิ่งอย่าง
อืม เนี่ย
เอาเขาเรียกกระเป๋าคุณนายจ้ะเอาไว้ใส่เครื่องสำอางหรือว่าเครื่องแป้ง
อืม อืม
ที่ว่าสำหรับหิ้วเนี่ย
อืม
มันก็จะสวยงาม นะ
อันต่อไปอ่ะ
ทีนี้เราใส่แบบว่าจะไปหาหมอหรือจะไปทำบุญจะไปใส่ธูปใส่เทียนใส่ขวดน้ำไปทำบุญในที่วัดได้สบายนะ
อืมอันเนี้ยแผ่น
นี่ก็จะเป็นแผ่นรองหรอกหม้อของร้อนได้ทุกอย่างก็เนี่ยสำหรับรองหม้อจ้ะแล้วก็มีเป็น
อืม ครับ
ตะกร้า เนี่ยตะกร้าแบบตะกร้า
อืม
ใส่ได้ทุกอย่างเป็น <coughs> จะว่าตะกร้าเนกประสงค์ก็ได้จะไปเที่ยวปิกนิกก็ได้จะไปเที่ยวชายทะเลก็ได้ก็ใส่ได้จ้ะแล้วก็มี
อืม นี่ตะกร้าอันใหญ่ไหม
ตะกร้าใหญ่นี่ก็เป็นของขวัญของฝากใส่ให้ญาติผู้ใหญ่ได้จ้ะไปทำบุญได้ไปปิกนิกได้ทั้งนั้นเที่ยวทะเลได้ทุกอย่างจ้ะ
อืม อืม อืม
แล้วก็นี่ก็อีกอย่างเป็นถาดผลไม้ลูกถาดผลไม้นั้นใส่ได้ผลไม้ได้ไข่ได้
อืม
นี่ก็ได้จ้ะนี่ก็เรียกตะกร้าอุ้มบุญไปจ่ายตลาดหรือว่าใส่
อ๋อมีลายด้วยนะ
เนี่ย
อืมเนี่ยมีลาย
ตะกร้าอุ้มบุญหรืออุ้มเงินก็ได้จ้ะ
อืม
มีจะเป็นดอกไม้ อันนี้ก็ ใส่แก้วน้ำได้
อืม
นะ มีทั้งสั้นมีทั้งยาวเนี่ย
อืม
นี่ใส่แก้วน้ำนี่ก็ใส่หรือว่าจะใส่น้ำบาดใส่อะไรหน้าโต๊ะก็แป้งก็ได้ นะ
อืม
หรือว่าผู้ใดที่ว่า จะซื้อไปฝากเป็นของขวัญของฝากใส่ไวน์ใส่น้ำผึ้งใส่ได้ทั้งนั้น
อืม
อีกใส่ก็ได้ทิชชู่
อืม
วางโต๊ะ รับแขกจะต้องห้องนอนก็ใช้ได้ทั้งหมด
อืมอืม
นี่ เป่าที่ว่าสาวๆหรือวัยรุ่นชอบถือ เข้าไปใส่เป็นของขวัญของฝากได้ทั้งหมดเลยจ้ะ
อืม โอ้
และอีกอย่างสุดท้ายก็ จะมีรองเท้าจ้ะจะใส่รองเท้าไว้ในบ้าน
อืม
นิ่ม เดินสบาย เปียกฝนเปียกอะไรก็ไม่มีลื่นไม่มีอะไรจ้ะนี่ปลาตะเพียนกระเป๋าสะพายสวยๆงามๆทั้งมีทั้งวัยรุ่นทั้งคนมีผู้สูงอายุได้จ้ะถ้าใครติดต่อก็คือ เดอะป้าล้วนกองอิน 0646856359 จ้าที่ชุมชนตำบลบ้านแหลมจ้า